นะครับ หลังจากที่ นำหินสองบุ้งกีใส่ในโม่แล้วขั้นต่อไปเรา ปูนครับก็ ใส่1ถังปูนนะครับ ค่อยๆใส่ ค่อยวางนี้ ค่อยๆครับ เรา ปล่อยให้โม่มันค่อยๆคนไปเพื่อ ให้มันเข้ากันนะครับ จะได้กระจายกระจายไปทั่วโม่นะครับ ปล่อยเลยพูด เอาลงมาฝุ่นครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะรอให้ โม่นะครับผสมหินกับปูนให้ตีให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก 3-4 นาทีนะครับ จะเห็นได้ว่าปูนที่เป็นก้อน นะครับเนื่องจาก ปูนในถุงเราเกิดความชื้นนะครับเลยจับตัวเป็นก้อนอันนี้เราก็ต้อง เก็บหรือไม่เก็บก็ได้นะครับปล่อยให้มันไหลตามสายพานไปเป็นก้อนๆเดี๋ยวเราค่อยไปคัดออกทางนู้นก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอ โม่ผสมปูน ครู่นะครับ ระวังมือ ผมเรียนนะครับ เดี๋ยว การที่จะเอามือลงไป หยิบจับในโม่เนี่ยอันตรายนะครับ คืออย่างดีคือเบาสุดคือ แขนหัก อันตรายสุดก็คือแขนขาดนะครับ
เป็นปากแบบนี้ เป็นตอน มันจบเซ็นก็เลย ไม่รู้ดีกว่า ไง
กล้องเอานะหยิบน้ำมาครับ อย่างนี้ อัตราส่วน12 1 1นะครับ12คือหิน1ถังปูนคือใส่ปูนนะครับแล้วก็น้ำ1ถังนะครับแต่น้ำเนี่ยขึ้นอยู่กับความชื้นสัมผัส ของหินเรานะครับ น้ำเราค่อยๆใส่ไปก่อนนะครับแล้วก็รอ นะครับว่า มันจะแฉะเกินไหม รอให้มันตีเข้ากันนะครับ เราใช้เวลาในการผสมปูน ประมาณไม่เกิน10 นาทีนะครับ ถ้าใส่มากไปมันจะแฉะ เวลาอัดเราเหยียบเครื่องดันตัวดัน แท่นบล็อกขึ้นมานะครับมันจะดันยาก เพราะ เครื่องอัดเราไม่ใช่ระบบไฮดรอลิกนะครับ
กล้อง
ต้องเอาน้ำมาใส่อีก
มือ
ค่อยๆเท ไม่เป็นไรครับใส่เลยครับเทเลยครับ อีก พวด อีก พอ นะครับ เราจะต้องผสมนะครับดูว่าไม่แห้งเกินไปไม่แฉะเกินไปนะครับ ในการเทสส่วนผสมว่าเข้ากันได้แล้ว หรือยังนะครับต้องรอให้มันตีเข้ากันให้ดีก่อนนะครับในการเทส จับ กำขึ้นมาเป็นก้อนอย่างเงี้ย ใช้ได้นะครับ จะกำตอนไหน กำตอนเห็นว่าก้านโม่ที่ยาวที่สุดนะครับ จับเฉพาะผิวด้านบนนะกำขึ้นมาเป็นก้อน นะครับให้มันเป็นก้อนกำทีเดียวครับเป็นก้อน เป็นก้อนปุ๊บแสดงว่าอย่างเงี้ยครับใช้ได้แล้วเราสามารถอัดได้นะครับ แต่ เวลาเราอัดเราก็ต้องอัดให้เร็วนะครับเพราะว่าเราใช้ปูน พอร์ตแลนด์นะครับมันจะแห้งเร็วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มอัดนะครับ อ๋อ เปิดเครื่อง ต้องเปิดโม่เลยครับ นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด ในการอัดนะครับ ต้องใส่แบบ ถ้าลืมใส่แบบปุ๊บเวลาเราเอาอัดปุ๊บเนี่ยเราต้องมานั่งแคะ หินนะครับที่เข้าไปอยู่ในแบบ จะเสียเวลามากนะครับ เหยียบครับ1 2 3 5 6 8 9 10 ดึงคันโยกกลับเครื่อง ปล่อยนะครับเปิดฝา ตอนนี้ตัวช่วย ให้อิฐเร่งขึ้นนะครับแล้วก็ ยก ตัวรองอิฐนะครับ เสร็จแล้วขั้นต่อไปปุ๊บ เอาแบบชนกัน กล้องไปครับ ยกไปวางตัวแท่นกับอิฐ ครับแท่นกับอิฐนะครับ วางปุ๊บดันให้สนิทปุ๊บ แท่น วาง ปุ๊บจับสองมือพลิก นี่คือการพลิกอิฐนะครับต่อไปถอดแบบ ค่อยๆถอดครับ ถ้าแฉะถ้าถอดอย่างเงี้ยแฉะปุ๊บอิฐจะแตกหลักการถอดนะครับเห็นไหมเอามือแตะอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงเขี่ยเข้ามา ครับ คราวนี้เป็นการอัดเรียบร้อยเราก็ต้องตากในร่ม ขั้นต่ำ8 ชั่วโมงนะครับเราไม่ตากแดดถ้าตากแดดเนี่ยอิฐจะไม่แข็งแรงครับไปวาง นั่นได้เลย วางได้เลยครับลูกไม่เป็นไรครับการยกอิฐมานะครับต้องยกอิฐ ไม่ให้โดนพุงนะครับเพราะว่าอิฐจะไม่เสียรูปถ้าเรายกอิฐแนบลำตัวเกินไปหน้าท้องชนอิฐก็จะงอนะครับจะไม่สวยนะครับทางลูกค้าก็จะไม่รับอันนี้ก็คือเป็นการอัดอิฐบล็อก